เงินสำคัญไหมเหรอ อันนี้คุยกันเยอะนะถ้าเงินสำคัญไหมเนี่ยเงินสำคัญไหมสำคัญ สำคัญแต่มีเงินทำให้ชีวิตเราสบายแล้วความสุขก็ตามมาเองเงินทำให้เราไม่ต้องกังวลปัญหาชีวิตเป็นหนึ่งข้อเข้าใจใช่ปะเงินทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเบาบางลงเงินเนี่ยไม่ได้ทำให้ไม่มีปัญหานะเงินทำให้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเบาลงบางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยเงินบางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ถ้าแก้ปัญหาด้วยเงินได้มันก็ดีถูกต้องไหมครับคือผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่พูดหรอกเพราะผมก็เป็นคนที่หาเงินเหมือนกันถูกต้องป่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเงินยังไงมันก็ดีกว่าถูกต้องไหมอันนี้ไม่เถียงมีเงินยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับอะในวงการในปัจจุบันนะเงินเป็นสิ่งขับเคลื่อนจริงๆเว้ยเงินมันทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นอันนี้เราเถียงไม่ได้จริงๆนะอย่าเถียงเลยคนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญมันไม่จริงหรอกเงินมันสำคัญแต่ขึ้นอยู่ว่าใครจะสำคัญมากสำคัญน้อยเพราะทุกอย่างไปก็ต้องใช้เงิน ถูกต้องไหม ก็อย่างที่ผมบอกเคยบอกทุกครั้งแหละทุกคนก็ทำเพื่อเงินตอนนั้นแหละเรียนจบมาทุกอย่างก็เพื่อเงินอะไรก็เพื่อเงินเพื่อเงินไปหมด ดังนั้นเนี่ยถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเบาลงได้เลยได้โดยง่ายได้บางทีบางปัญหาอาจจะไม่สนิทแต่ว่าก็เบาลงหรืออย่างน้อยปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เป็นไรกูยังมีเงินก็ยังคิดได้ผมเองไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่ามุมนี้มันละเอียดอ่อนแล้วผมเป็นนักธุรกิจผมไม่อยากพูดเยอะคือนอกจากทำให้ปัญหามันน้อยลงได้แล้วเนี่ยมันยังทำให้มีความสุขได้ง่ายขึ้นด้วยนะผมถึงบอกไงว่ามีเงินดีทุกอย่าง